เจาะวิธีการใช้งานแท่งเทียนครับผมกับการหาจังหวะซื้อขายด้วยแพทเทิร์นแท่งเทียน รอบที่แล้วเราคุยกันไปแล้วนะครับว่าแพทเทิร์นแท่งเทียนเนี่ยมันก็คือรูปแบบหนึ่งของเทรนด์อ่อนแอที่เราเรียนกันมาตลอดนั่นเองนะครับเป็น shortcut นะเป็นทางลัดให้เราสามารถหาจังหวะเทรนด์อ่อนแอได้แบบง่ายๆสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันในแพทเทิร์นที่ผมใช้บ่อยที่สุดนะครับ3แพทเทิร์นนะครับแล้วเราจะมาลองหาตัวอย่างเคสจริงกันนะครับผมและมานั่งวิเคราะห์กันว่า ถ้าเราเห็นแท่งแบบนี้ในอนาคตจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ ไปรับชมคลิปสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับ รอบที่แล้วนะครับ เราได้มีการพูดคุยกันในเรื่องขององค์ประกอบแท่งเทียนไปนะครับ เราเคลียร์ในเรื่องประเด็นของว่าถ้าเราอยากจะมองหาเทรนด์ให้มองว่าเนื้อเทียนฝั่งไหนกว้างกว่ากันนะครับ ในขณะที่เราถ้าอยากจะมองหาจังหวะเทรนด์อ่อนแอให้มองหาแท่งที่มีไส้ยาวๆนะครับผมจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ คราวนี้ครับผมเลยจะมาเจาะแพทเทิร์นที่ผมใช้บ่อยเจอแล้วตัดสินใจได้อย่างง่าย ไม่วุ่นวายไม่ซับซ้อนนะครับผม3แพทเทิร์นหลักๆแต่เอาจริงๆนะทุกวันนี้ผมใช้แค่ engulfing อย่างเดียวแหละที่เหลือไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ ก็จะมีแพทเทิร์นขวานะครับผมชื่อแพทเทิร์น engulfing นะครับภาษาไทยเรียกว่ากลืนกินนะครับผมจะใช้หลักๆแค่แพทเทิร์นนี้เป็นหลักนะครับผม hammer ยังใช้อยู่นะครับถ้าเจอก็น่าสนใจที่จะตัดสินใจเข้าซื้อขายในการเล่นเก็งกำไรสั้นๆนะครับ star นี่ผมไม่ค่อยได้เจอและในเวลาที่เราตลาดที่เราเทรดนะครับผมด้วยความที่ว่ามันเปิดเกือบจะ 24 ชั่วโมงเนี่ยการที่เราจะเจอ gap เจอราคาที่มันเปิดโดดแบบนี้มันค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมีการอธิบายนะครับผมว่า gap คืออะไรในคลิปสั้นๆ ชุดต่อไปนะ ชุดนี้เราคุยกันเรื่อง price action ก่อนนะครับผม เอาละเรามาเริ่มต้นกันที่แพทเทิร์นแรกครับ hammer หรือค้อนนะครับ ค้อนครับก็คือเป็นรูปแบบแท่งเทียนที่มีอาการไส้ยาวมาก และเนื้อปิดเต็มแท่งบริเวณแนวรับหรือแนวต้าน สิ่งที่เราคาดหวังนะครับ และเราสามารถที่จะตัดสินใจได้ คือเราเห็นว่าโซนแนวรับมันอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับ ราคาลงมาแบบนี้เฮ้ยมีหน้าตาแบบนี้เกิดขึ้น แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราเห็นว่าราคาลงมาแบบนี้ตลอดนะครับ เราเจอแท่งเทียนหน้าตาแบบนี้ แปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคามันลงครับ ลงลง มันเปิดลงมาตรงนี้นะ แล้วก็ลงต่อนี่คือราคาเปิดนะครับผม ลงต่อแรงมาก แต่สุดท้ายครับหวิดกลับขึ้นมาข้างบนแบบนี้ครับผม และปิดเต็มแท่งเหนือไฮเดิมนะครับ นี่คือหน้าตาของ hammer บ่งบอกชัดเจนถึงความอ่อนแอของเทรนด์ดังนั้นนี่คือหนึ่งในหน้าตาที่เราจะมองหา มีรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ที่ผมคิดว่าทุกท่านควรจะต้องใส่ใจนะครับผม คือ hammer เนี่ยทั้งหมดทั้ง3แพทเทิร์นนี้นะ ผมบอกก่อนนะว่า เราจะเข้ามาตัดสินใจก็ต่อเมื่อนะครับ เราเห็นแพทเทิร์นเหล่านี้บริเวณแนวรับหรือแนวต้านตามเทรนด์สำคัญสำคัญ ถ้าเราเห็นว่าเทรนด์เป็นขาขึ้น เราเจอ hammer นะครับบ่งบอกแบบนี้ในทางขาขึ้นเนี่ย เราจะหาจังหวะซื้อเพื่อติดตามเทรนด์ไปนะครับผม เราจะไม่ใช่ประมาณว่าเราเห็นหน้าตาแบบนี้ เฮ้ยเนี่ยเราเห็น hammer หน้าตาแบบนี้ แต่เทรนด์ใหญ่มันจะเป็นแบบนี้นะ เทรนใหญ่เป็นแบบนี้นะครับผมแต่เราเห็น hammer อุ๊ย hammer หน้าตาแบบนี้นะครับน่าจะลงแบบนี้แน่เลยไม่ใช่นะเราแค่ต้องการมองหาเทรนก่อนเป็น step แรกนะครับมองหาเทรนก่อน step แรกมองหาแนวรับแนวต้าน step ที่ 2 และมองดูแท่งเทียนครับถ้าเกิด pattern แท่งเทียนขึ้นที่บริเวณแนวรับหรือแนวต้านนะครับจะเป็น action confirm ให้เราตัดสินใจภาวะเทรนอ่อนแอชุดนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่ pattern ที่ 1 ครับ hammer hammer ครับเป็น pattern ที่เนื้อเทียนสั้นมากๆและไส้ยาวมากๆครับผมสำหรับผมนะครับ hammer ที่ดี ต้องไม่มีไส้นะครับโดยเฉพาะการกลับตัวต้องไม่มีไส้นะครับผมเพราะการมีไส้บ่งบอกว่าราคาเนี่ย นะครับบ่งบอกว่าราคาเนี่ยมีการกลับตัวแล้วนะครับแต่มีการย่อลงมานิดนึงไอ้ย่อนี้แหละที่ทำให้มันไม่น่าสนใจ ถ้ามันจะเป็น hammer ที่ดีจริงๆมันจะต้องมีการย่อลงมาครับ และเปรี้ยงและปิดคาไว้เลย ถ้าราคาปิดแท่งนะครับผมปิดคาที่บริเวณที่เทรนอ่อนแอได้นะครับลายเส้นเราก็เห็นว่าเทรนอ่อนแอเกิดขึ้นแท่งเทียนก็เห็นภาพเทรนอ่อนแอเกิดขึ้นแบบนี้จะตัดสินใจง่ายครับเพราะฉะนั้นผมจะโฟกัสกันที่ไส้ ตัวแท่งเทียน hammer ที่ไม่มีไส้นะครับผม ไม่มีไส้เนี่ยไม่ใช่ไม่มีด้านล่างนะคือไม่มีด้านบนนะครับผม ไม่น่าจะเจอค้อนที่ไหนที่มีหน้าตาแบบค้อนแบบนี้มันก็ไม่ใช่ค้อนแล้วถูกไหมค้อนที่ดีก็คือแบบ ด้ามยาวๆแล้วก็หัวค้อนใหญ่ๆจบเลยไม่ต้องมีอะไรมาอยู่ด้านบนนะครับเล็กๆได้อนุโลมได้แต่อย่ามีไส้ที่มันยาวแบบนี้โผล่มาถ้ามีแบบนี้คือไม่เอาเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับนี่คือ hammer หน้าตาแรกนะครับอย่างที่2ครับ star ครับผมรอบนี้จะไม่พูดถึงเพราะไม่ค่อยได้เจอเดี๋ยวไปเจอเคสจริงแล้วเดี๋ยวจะมาอธิบายกันนะครับและสุดท้ายครับ engulfing อันนี้คือชัดที่สุด ชัดที่สุดของคำว่า trend อ่อนแอราคามุ่งเป็นขาลงมาครับผมแต่อยู่ๆก็มีการ break high เดิมขึ้นมาได้นะครับและทำ low ใหม่สูงกว่าเดิมได้อันนี้จะเป็นภาพที่สวยมากนะครับ engulfing คือสิ่งที่เรามองหานะครับแท่งขาวสำหรับผมคือขึ้นนะแท่งดำคือลงนะครับผมอ่ะเราไปดูเคสตัวอย่างจริงๆกันดีกว่าครับ engulfing เนี่ยจริงๆมันจะเกิดขึ้นกับทองเมื่อวานนี้เลยนะครับ ของจริงเนี่ยมันจะไม่ได้มีสัดส่วนสวยงามแบบในกระดานเมื่อวานหรอกเนาะ เห็นอะไรไหมครับ นี่นะครับ ถ้าเรามองเห็น ราคาครับมีการทำแท่งเทียนเล็กๆถูกไหมครับผมแต่ pattern ต่อมาครับทิ้งไส้ยาวกว่า high เดิมนะครับยาวกว่า high เดิมนะครับบ่งบอกว่าอะไรครับบ่งบอกว่ามีแรงซื้อดันไปทำให้มัน break high แล้ว แต่ยืนไม่ได้ ไม่สามารถที่จะทำ higher high ได้แต่ไม่ทำ higher low กดมาปิดแท่งปึ้ม lower low เรียบร้อยแบบนี้นะครับอันนี้ทั้งชุดเนี่ยก็เป็น engulfing เหมือนกันแต่ผมเรียนตามตรงเลยว่าเป็น engulfing ที่ใช้ตัดสินใจค่อนข้างลำบากนะครับผมก็ไม่ค่อยที่จะมีนัยยะมากเท่าไหร่แต่แค่ว่าเคสจริงมันเพิ่งเกิดขึ้นและอยากเล่าให้ฟังกันนะครับ โอเคมาดูเคสตัวอย่างเพิ่มเติมกันเราจะมาค่อยๆไล่ย้อนดูไปสำหรับทองคำ time frame 1ชั่วโมงนะครับ โอเค อันนี้เหมือนจะเป็น hammer ถูกไหมแต่ผมบอกว่าอะไรไว้ครับ hammer ที่ดียังไงครับไม่ควรจะมีไส้ด้านบนยาวแบบนี้นะครับถึงมันจะมีและมันกลับตัวจริงแต่เรียนกันตามตรงว่าถ้าเล่นกันจริงๆเนี่ยเวลาเราเห็นแท่งนี้จริงๆอะครับผมกว่าผมจะตัดสินใจได้ก็ต้องมีรอแท่งอื่นๆ confirm มาก่อนอยู่แล้วมันจะทำให้ผมเสียโอกาสในการเทรดนะครับ โอเคเคสนี้นะครับก็เป็นเคส engulfing อีกอันหนึ่งเหมือนกันจริงๆ engulfing ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ โอเคมาไล่ดูกันไล่ดูกันนะครับ เคสนี้ครับเคส engulfing นะครับ สังเกตนะครับราคามีการปรับตัวลงนะครับเป็นเทรนขาลงอย่างชัดเจนนะครับแต่อยู่ๆราคาก็มีการดีดเปรี้ยงราคาเปิดนะครับผมเหนือกว่าราคาปิดแท่งก่อนหน้าขึ้นไปอีกนะครับแต่เป็น engulfing ที่มีไส้ engulfing ที่มีไส้จะส่งผลให้แท่งต่อไปครับมีโอกาสจะย่อลงมาก่อน engulfing ที่ดีครับไม่ควรมีไส้เช่นเดียวกันถ้าอยากให้มันไปต่อเลยนะถ้าราคาลงมาแบบนี้ลงมาแบบนี้แล้ว engulfing ปิดเต็มแท่งเนี่ยแท่งต่อไปเนี่ยมีโอกาสไปต่อเลยนะครับแต่ถ้าเป็นอาการที่มีไส้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแท่งต่อไปก็จะต้องมีการทิ้งไส้ลงมา ชวนให้เราสามารถเก็บของได้กลับไปก่อนนะครับผมนี่คือ engulfing ที่ดีนะไม่ควรมีไส้นะครับผมราคาปิดเนี่ยจะสะท้อนแรงแบบสุดๆเลยนะครับผมมาลองดูเคสต่อไปกันเคสนี้ครับ engulfing อีกอันหนึ่งครับ ราคาครับมีการปรับตัวขึ้นมาตลอด อันนี้กดเขียวเต็มแท่งนะครับผมถ้าเรามองเนี่ยเทรนขาขึ้นก็ดูจะแข็งแรงถูกไหมครับแต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือราคาปิดครับมันต่ำกว่าราคาเปิดแท่งก่อนหน้าซะอีก คือไม่รู้แหละว่าไอ้เทรนแท่งนี้1ชั่วโมงนี้เกิดอะไรขึ้นแต่1ชั่วโมงต่อมาเกิดภาวะเทรนอ่อนแอเกิดขึ้นครับเกิดการกลับตัวเกิดขึ้นเกิดที่บริเวณไหนเกิดที่บริเวณแนวต้านพอดีเลยถูกไหม เกิดที่บริเวณแนวต้านแบบนี้ทำยังไงครับเราก็สามารถที่จะ action ตัดสินใจในการเก็งกำไรได้นั่นเอง เห็น pattern นะครับกด sell ได้นะครับแล้วก็พร้อมไปต่อนะครับ ภาพนี้จริงๆถ้าจะนับว่าเป็น engulfing ได้ไหมก็เป็นได้นะครับเป็นได้นะครับหน้าตาจริงๆจะค่อนข้างแตกต่างนิดนึงนะเพียงแต่ว่าอันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้กลืนกินขาด สิ่งที่ผมชอบคือผมชอบหน้าตาแบบนี้ คือมันขึ้นไปครับลงมาแล้วกลืนเต็มแท่งครับกินขาดไม่ค่อยมีไส้ครับอันนี้จะดีมีนัยยะสำคัญนะครับผม โอเคอันนี้คือภาพของ engulfing คร่าวๆนะครับ เราจะมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่ากระบวนการสำคัญในการหาจังหวะเทรดด้วยแท่งเทียนด้วย price action 1 คุณจะต้องอ่านเทรนด์ให้ออกก่อนเราจะต้องมองเทรนด์ให้ชัดเจนก่อนครับวาด trend line วาดเครื่องมือต่างๆนะครับที่สามารถที่จะวาดได้แล้วค่อยมองหา pattern แท่งเทียนที่บริเวณแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับเช่นหน้าตาแบบนี้ เราลาก trend line ขึ้นมาแบบนี้ครับผมเราลากแนวรับแนวต้านถ้าเรามองนะเราจะเห็นว่าแนวต้านนะครับอยู่บริเวณนี้มีการเสียเทรนด์บริเวณนี้ถูกไหมครับดังนั้นถ้าในอนาคตราคามี pattern กลับตัวบริเวณแนวรับโซนนี้ก็จะเป็นโอกาสให้เราเก็งกำไรได้ลุ้นทำราคา low ใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือนี่เองเห็นไหม ราคานะครับมีการปรับตัวขึ้นไปมีทิ้งไส้เล็กน้อย กดแดง engulfing ลงมานะครับผมอ่ะยังเด้งต่อเห็นไหมสถานการณ์จริง engulfing มีไส้เป็นยังไงครับมันจะเด้งกลับไปก่อนครับก่อนที่จะค่อยๆลงจริงมีโอกาสให้เราในอนาคตนะครับผม เคสนี้ครับเพิ่งเกิดขึ้นหลังจากทะลุแนวต้านและถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมันคือแนวต้านที่เป็นแนวรับมาก่อนราคาหลุดแนวรับเกิดการเสียเทรนในภาพที่ใหญ่ขึ้นออกมานะครับราคาเด้งมาบริเวณโซนทำลายเทรนโซนเดิมและเกิด pattern เทียนแท่งเทียน engulfing ลงมาต่อแบบนี้สามารถที่จะเล่นต่อได้นะครับไปตามเทรนต่อได้สามารถเอาได้ตามที่เราพอใจนะครับระยะเป้าหมายเอาสัก1ต่อ1ก่อนก็พอในเบื้องต้นนะครับถึงเป้าพอดีเลยนะครับได้ปลายไส้พอดีถ้าจุดนี้ถ้าเราได้เข้านะครับมาออกที่บริเวณนี้นะครับคุณจะได้กำไรราวๆ 1,900 จุดหรือถ้าคุณกดเล็กสุดนะครับ 0.01 หลอตจะได้ราวๆ 19 เหรียญก็600เกือบ600-700 บาทนะครับแต่ถ้าเรามีเงินทุนทรัพย์หน่อยเรากดไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นหน่อยคุณกดไซส์ขนาด1หลอต 1,900 จุดครับ 1,900 เหรียญครับผมคูณเลขเอานะครับ 1,900 เหรียญก็เป็นตัวเลขที่ 60,000 70,000 อยู่นะครับเกือบแสนอยู่นะครับผมจากการแค่มองแท่งเทียนออกนะนี่คือโอกาสที่ดีมากๆนะครับผมอ่ะโอเคไปต่อครับ แบบนี้ก็ engulfing ครับ เห็นไหมแต่เป็น engulfing ที่ยังไงครับ engulfing ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็น engulfing ที่เกิดขึ้นบริเวณไหนครับบริเวณแนวต้านใหม่ที่กลายเป็นแนวรับนะครับผมขึ้นมาไม่ถึงด้วยนะถ้าเราต้องอัปเดตหน่อยเนี่ยก็จะเห็นว่าอ๋อมีโซนนี้นะครับที่พอจะใช้ได้นะครับผมก็เกิด pattern ขึ้นเพียงแต่ว่าการขึ้นเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นในเทรนขาขึ้นนะครับผมพอเราเจอเทรนทางขาลง confirm ต่อลองดูนะภาพก่อนหน้านี้นะครับเราเห็นว่าราคาเนี่ยมีการทำ high ใหม่ low ใหม่ต่ำกว่าเดิมคราวนี้พอมันขึ้นมาทดสอบแนวต้านมีความเป็นขาลงอยู่แล้วนะแล้วเกิด pattern ขาลงมานะครับก็จะเป็นการ confirm ว่าเราสามารถที่จะหาโอกาส sell ตามขาลงได้นั่นเองนะครับอันนี้คือ pattern แท่งเทียนมันคือเครื่องมือที่ให้เรามานั่งหาจังหวะเสียเทรนแบบง่ายๆถ้าเรามองเทรนออกมองแนวรับออกโอกาสมีอยู่มากมายเต็มตลาดครับนี่ผมลงมาเนี่ยผมก็เจอ engulfing อีกแล้ว อันนี้ก็เป็น engulfing อีกแล้วแต่ engulfing นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอะไรราคาขึ้นมาครับย่อมาแล้วแล้วกดเขียวเต็มแท่งครับผมแล้วถึงจะทำลายอีกรอบหนึ่ง ตาม pattern ครับมันควรที่จะมีการลงมาต่อเนื่องขึ้นมาต่อเนื่องและพรวดลงเลยนะครับผมแบบนี้ถ้าเราไปมองใน time frame เล็กๆอาจจะเห็นภาพการทำลายเทรนเกิดขึ้นนะครับผมและจะเป็นโอกาสให้เราสามารถเก็งกำไรได้ อันนี้ engulfing อันนี้ก็ engulfing อันนี้ก็ engulfing แต่ engulfing นี้เป็นยังไงครับทุกท่าน engulfing นี้เป็นยังไงครับ engulfing นี้มีไส้ที่ยาวมาก มาก นะครับไส้ที่ยาวมากๆนัยยะของ engulfing จะลดลงนะครับถ้าไส้ด้านบนเนี่ยที่มันไปต่อเนี่ยมันยาวเห็นไหมครับว่าราคาก็มีการย่อจริงและดีไม่ดีเนี่ยสิ่งที่เห็นคืออะไรสิ่งที่เห็นคือพอเทรนข้างหน้ามีการเสียเทรนความเป็นขาลงมาแล้วครับผม Engulfing เป็นสัญญาณขาขึ้นจริง แต่ต่อให้คุณซื้อไปกำไรก็ไม่ถึงเป้า โอกาสที่จะได้มันก็ไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแท่งเทียนดูเทรนด์ประกอบก่อนนะครับ ถึงจะสามารถตัดสินใจทำกำไรในตลาดนี้ได้นะครับอ่ะเคลียร์ object ทั้งหมดก่อน เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันครับ เอาช่วง อ่ะผมให้เป็นสินค้าใหม่เลยเป็น Bitcoin เลยมา Bitcoin นะครับ Bitcoin ใช้ได้ไหม Bitcoin ก็ใช้ได้เหมือนกัน มาลองดูกันครับว่า Bitcoin ถ้าเราจะเจอ pattern engulfing จะสามารถตัดสินใจอย่างไรนะครับ ผมจะขอหลับตานะครับหลับตาแล้วสุ่มเลื่อนกราฟไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็น pattern engulfing เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกครั้งหนึ่งอ่ะบริเวณนี้แล้วกันนะครับ บริเวณนี้นะครับช่วงโอ้เดือนพฤษภาคมนะครับ เรามาเริ่มต้นกันจากตรงนี้ก่อนครับ มองเทรนด์ก่อน เทรนด์ภาพนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเห็นการเสียเทรนด์บริเวณนี้ถูกไหมครับ ราคาทำ low ใหม่ต่ำกว่าเดิม แล้วก็มี high ใหม่ต่ำกว่าเดิมมาก่อนแล้วด้วยนะครับผม หลังจากนี้แนวโน้มมีโอกาสเป็นขาลง ดังนั้นเราจะพยายามมองหา pattern แท่งเทียนที่เป็น pattern ขาลงเป็นหลักนะครับ จะหา pattern แท่งเทียนที่เป็นขาลงเป็นหลัก ถ้าเราเจอ pattern แท่งเทียนที่เป็นขาขึ้น โอเค เราเล่นสั้นได้ แต่ต้องบอกตามตรงว่าอาจจะไม่ได้เปรียบมากนะอาจจะไม่ได้สบายใจมากนักที่จะถือนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสกันที่ pattern ขาลงนะ เราจะมาค่อยๆไล่ดูกันนะครับผม ตึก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 อ่ะ ตอนนี้ถ้าเราตีครับ เราจะเห็นว่ามีแนวต้านนะครับบริเวณนี้ เป็นแนวรับที่โดนทำลายมาก่อนหน้านี้นะครับ กับบริเวณนี้นะครับ เป็นแนวรับที่โดนทำลาย ดังนั้นในอนาคต กรอบการเสียเทรนด์ของชุดนี้มันคือ 29,200 นะครับผม กับ 32,000 ค่อนข้างกว้าง ค่อนข้างกว้าง แต่ใจเย็นๆกราฟบิตคอยก็แบบนี้แหละนะครับ ในอนาคตถ้าเราเจอบริเวณ pattern แท่งเทียนกลับตัวเชิงขาลงที่แนวต้านแรกนะครับ 34,000 31,300 นะครับ จะเป็น action ให้เราสามารถที่จะกด sell ติดตามน้ำไปได้นะครับผม มารอดูกันนะครับ มีไหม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  มันจะเหมือนเป็น engulfing นะ แต่มันก็ไม่ใช่นะครับผม เห็นไหมอันนี้ขึ้นมาแนวต้านนะครับ ไม่ได้มี pattern ใดๆสำคัญ แต่ก็หลุดมาอยู่ดีนะครับผม มีหลุดมาอยู่ดี มีไหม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 ปึ้งอ่ะแนวต้านแรกอันนี้โดนทำลายนะครับผม อันนี้ก็จะถือว่าเคลียร์ไป เส้นนี้จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเคยทำแล้วกลับตัวมาแล้วนะครับ แต่ทะลุใหม่ไปไม่สนใจเลยนะครับผม บริเวณนี้นะ แนวต้านนะ แนวต้านนะ เห็นอะไรไหมครับ เห็นอะไรไหมครับ ผมว่าเห็น engulfing ชุดนี้ก่อนนะครับ เห็น engulfing ชุดนี้ก่อน คือมันก็ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่หรอก เอาจริงๆ ผมว่ามีโอกาสที่มันจะเปรี้ยงขึ้นไปต่อเลยด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าถ้าเราเข้าบริเวณนี้ครับ ความเสี่ยงเราอยู่ที่ราวเนี่ย1,000เท่าไหร่นะขอลากดูก่อน ความเสี่ยงเรานะครับ อยู่ราวๆ1,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ถ้ากด 0.01 ก็ 10 เหรียญนะครับ 0.1 ก็ 100 เหรียญนะครับ แต่ถ้ามันถูกทางตามเทรนหลักขึ้นมาลงไปแค่แนวรับเดิม นี่คือ 2,000 เหรียญนะครับผมที่สามารถจะเป็นไปได้ แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อครับ ก็ลงจริงถูกปะเนี่ยนี่ก็ engulfing อีกแหละ แต่เป็น engulfing ยังไงครับ เป็น engulfing ที่ไส้ยาวมากมาก เพราะฉะนั้นแท่งต่อไปครับก็มีโอกาสจะวกกลับมา ไม่จำเป็นต้องไล่ราคานะครับ แต่อย่างใด เห็นภาพหรือยัง นี่คือการวิเคราะห์แท่งเทียนครับ มองเทรนด์ให้ขาด มองแนวโน้มให้ชัด ตีแนวรับแนวต้านให้ได้ หา pattern พวกนี้ให้เจอ สิ่งสำคัญสำหรับผมคือแค่หา engulfing เจอ พอร์ตคุณก็โตได้แบบไม่สามารถจินตนาการถึงได้แล้วนะครับผม อันนี้คือเรื่องราวของการตัดสินใจเข้าออกออเดอร์ด้วยแท่งเทียนนะครับผม รอบหน้านะครับ คราวหน้าเวลาผมคุยเรื่องกราฟ ว่ามี pattern แบบนี้ มีสัญญาณการอ่อนแอของเทรนด์แบบนี้นะครับ น่าจะเริ่มเข้าใจและหาโอกาสได้ง่ายขึ้น เวลาผมบอกว่าแนวรับของทองคำอยู่บริเวณ 1,696 นะครับ เราก็จะรอให้เห็นสัญญาณขาขึ้นก่อนนะครับผม แล้วค่อยตัดสินใจ ซึ่งเวลาเราพูดว่าแนวรับแนวต้านต้องดูด้วยนะว่าผมตีเทรนด์มาทางไหน ถ้าผมตีเทรนด์มาทางขาลง สิ่งที่เราต้องทำคือมองหาแท่งเทียนขาลงทั้งหมดนะครับ พวกนี้นะครับ พวกนี้ พวกนี้ พวกนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ พวกนี้นะครับผม เราจะไม่มานั่งพยายามตะบี้ตะบันหา pattern แท่งเทียนขาขึ้นในเทรนขาลงนะ ไม่ควรทำแบบนั้นนะครับ เพราะว่าต่อให้คุณมองถูกจริง ระยะที่คุณได้ก็จะสั้นๆ แค่นั้น เทียบกับการที่คุณเล่นตามเทรนด์ Trend is your friend นะครับ มีเพื่อนไปด้วยเป็นฝูงเลยแหมเรียกเป็นฝูงเลย มีเพื่อนไปด้วยเป็นกลุ่มใหญ่เลยอ่ะ มีโอกาสที่เราจะเห็นราคาวิ่งเร็วๆ ตามทางเดียวกันมากกว่ากันเยอะนะครับ เหมือนแม่น้ำเลยนั่นเองนะครับ ภาพทั้งหมดประมาณนี้ครับสำหรับการวิเคราะห์แท่งเทียนนะครับ นี่ bullish engulfing bearish engulfing นะครับ คราวหน้าถ้าท่านไหนอยากสนใจอยากจะได้ภาพนี้นะครับ สามารถที่จะขอทางทีมงานได้นะ ผมมีตัวนี้แจกฟรีไว้ให้อยู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมอาจจะอัพตัวสไลด์นี้นะครับ ลงมาใน description ของ YouTube แล้วก็เราสามารถที่จะโหลดไปอ่านกันได้เลยแบบฟรีๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องราวของ pattern แท่งเทียนประมาณนี้ ครั้งหน้าเราจะมาต่อกันเรื่องนี้ครับ price pattern หรือรูปแบบของราคาครับ เราเคยคุยกันเนาะว่าราคาเนี่ยมันจะมีแนวโน้มขาขึ้น ไร้แนวโน้มและขาลง price pattern ครับ คือจังหวะไร้แนวโน้มครับ ที่เราจะสามารถหาโอกาสในแนวโน้มชุดต่อๆไปได้ ถ้าท่านไหนสนใจนะ ทั้งหมดเนี่ยเราดูกันแท่งเทียน 2 แท่ง 3 แท่งนะครับ ถ้าดู 10 แท่งล่ะ ถ้าดู100แท่งล่ะ จะเห็นอะไรบางอย่างมากขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ รอบหน้าเราจะมาเจอกันครับ ใครที่เป็นคนที่ชอบจังหวะที่แบบแม่นๆ เข้าคมๆ ถือยาวๆกำไรอิ่มๆ price pattern คือหัวข้อที่คุณไม่ควรพลาดเลยนะครับ เจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับผม สวัสดีครับ